แถมมาชมสวนองุ่นด้วยกัน ผมพยอดชัย พาท่านชมสวนองุ่น กำลังออกเกสรมากเลย กำลังติดลูกโอ้ ดกมากเลย ออกดอกมากเลยผลดกมากเลยครับ ดู นี่คือ เกสรองุ่นหรือ องุ่นออกผล ประมาณอีก2 เดือนก็คง ได้เก็บ วันนี้พาท่านมาชมสวนองุ่น หลังจากตัดกิ่งแต่งกิ่ง แล้วก็มา เร่งดอกเร่งผลให้ปุ๋ย ปรากฏว่า สวยงามมากครับ กำลังแตกรากออกก็มี อย่างนี้เอาไปปลูกได้เลยตัดไปปลูกได้เลย เพราะมันออกรากแล้วนะ ตัดปลูกได้เลย ออกรากแล้วก็มี สมบูรณ์มากเลย หลังจากตัดกิ่งแต่งกิ่งก็มีรากออกมาเราสามารถตัดเอาไปชำไปเพาะกล้าได้เลย ดูสวนองุ่นด้วยกันนะครับ โทรศัพท์อาจจะมืดไปนิด ดู อันนี้เพิ่งแต่งกิ่ง ประมาณอีก2 เดือนก็คงเห็นผล ติดลูกเยอะมากเลย โทรศัพท์มองไม่ค่อยชัดเลย แต่ช่อ เยอะมาก ดอกหอม ปรากฏว่าออกรากด้วยนะน่ากลัวตัดไปฉ่ำไปเพาะกล้าได้เลย